แต่ทนายรูปหล่อมันก็เสียคนไปเลยนะ มันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้เนาะ มันไม่ได้เกี่ยวกันกับไอ้นี่หรอกมันเกี่ยวกับการกระทำของแต่ละคนนั่นแหละนะทีนี้พอมาถึงทนายนี้ก็ไปวิพากษ์วิจารณ์กันอีกว่า ประมาณว่าสู้คดีไม่เก่งโอ้โห พูดก็พูดนะอาจารย์สุรชัยเนี่ยก็ได้คุยกันอยู่หลายคนนะ คนที่รับผิดชอบ มากมายก็น่าจะเป็นอีกคนหนึ่งนะลืมชื่อเลยนะผมต้องขออภัยนะ ผมจากใครนานๆผมจะลืมไปเลยนะผมไม่จำชื่อนะอะไรกากาหรือเปล่านะจำไม่ได้แล้วนะ <coughs> สงกาสงกาจำได้ละ เนี่ยเขาว่าความมานานนะน่าจะว่าความนานมากกว่านายอัดนะนายอัดไม่ได้เป็นทนายไม่ได้ว่าความมานั่งวิพากษ์วิจารณ์เขา วิจารณ์ว่าสู้ไม่ถูก ผมก็เลยวันนี้เนี่ยผมถือโอกาสมาอธิบายกฎหมายพวกเราฟังนะ ส่วนคำว่าผมเห็นผมเชื่อว่าเขาไม่ผิดเนี่ยชัยพลไม่ผิดเนี่ยมันเป็นความเชื่อนะครับผมไม่ได้บอกว่าโอ๊ยจับผิดจับผิด จับแพะจับเพื่อนผมไม่ได้ว่านะครับ ผมเชื่อ ว่าเขาไม่ผิดเพราะอะไรเหตุผลก็มีอยู่แล้ว พูดกันหลายครั้งแล้วว่า สถานการณ์ในตอนหายเนี่ยคนไม่อยู่ที่เกิดเหตุมันจะไปเอา ทำได้ยังไงสถานการณ์มัน บังคับขนาดนั้นอ่ะเราไม่พูดเราแค่จะว่าตำหนิผมก็ไม่ว่าตำหนินะเพราะในอาจนี้ ไม่อยากตำหนิหรอกเทวดา <laughs> เขาเทวดาเก่งทุกเรื่องนะ ไม่อยากตำหนิเพียงแต่มาพูดให้พวกเราฟังว่าเหตุผลมันจริงไหมคำว่าพูดเหมือนกับเราพูดว่าไอ้ตำรวจจับถูกคนแล้วนี่มันการันตีนะครับว่าโอ้นี่ถูกต้องแล้วไอ้นี่เราทำผิด แล้วถามหน่อยคุณผ่านกระบวนการอะไรปปช.ทำให้คุณหรือยัง ใครอ่ะโจทก์จำเลยหรือว่าเอาเพราะว่าศาลชั้นต้น ตัดสินไปแล้วก็ว่าไปตามนั้น แล้วจะมีสามศาลได้ยังไงตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้มันเขารอกันอีกสองศาล พอถึงตอนนี้มันทำให้เราใจขุ่นมัวนะไม่อยากฟังต่อไปเลย แต่ก็จะมา เล่าให้ฟังเท่าที่ตัวเองฟังนะแล้วก็จะมีหลายเรื่องที่เล่าไปเรื่อยแหละ เราหมกมุ่นนะไม่ ยังไงล่ะ รู้สึกว่าเลื่อนลอยหมกมุ่น ใจไม่ดีนะ ทำให้ มองไม่ออกว่าตัวเองควรทำอะไร เพราะ พอถึงวันนี้นี่เหมือนไหมไม่เหมือนนะตอนค่ำๆนี่ยังเหนื่อยๆอยู่เลยเหนื่อยมากๆเลยนะไปเก็บเห็ดมานี่เหนื่อยมากเลยแต่ก็อาบน้ำมาพูดกับพวกเราเพราะรู้แล้วว่า สิ่งที่พึ่งพาได้เนี่ย มันน่าจะเป็นเรื่อง YouTube นะ <laughs> มาทำ YouTube นี่ น่าจะพึ่งพาได้กว่าการไปขายที่ดินนะผมว่านะขายที่ดินคงไปไม่รอดหรอกขายมาแปลงไหนก็หมดแปลงนั้น แล้วก็ตัวเองก็แก้ปัญหาอะไรยังไม่ได้เลยก็โอ้โห นับจากพรุ่งนี้นี่มีการปฏิวัติแล้ว <laughs> อย่า เซ็นใบหย่ากับหลายคนนี่มายุ่งกับชีวิตผมนะ <laughs> ผมจะกลับมาทำอยู่ไปดูไอ้จอนนี่ใช่ไหมจอนนี่ ไม่ใช่จอนนี่มือปราบนะ จอนนี่ที่ ยุ่งกันเคยฟ้องร้องจะฟ้องร้องกับทนายโชคนะ ไปดูช่องเขาตอนนี้ผู้ติดตาม300,000 กว่าเราพูดเรื่องเขมรเนาะตอนนี้โอ้โห ไปดูแล้วเข้าท่าเลยนะเหมือนกับไปกกอกเลยนะเพราะอะไรเพราะว่ารู้สึกยังไม่ได้ดูเนื้อนะ เขาพูดไป ตามเมืองทมเนาะก็เหมือนกับเขาไปเดินในตามเมืองทมหรือเปล่าถ้าเป็นอย่างนั้นนี่เหมือนกับคนไปทำคดีกกอกนะไปนอนที่บ้านกกอกใช่ไหม อีกตอนหนึ่งก็ไปพลายอะไรอ่ะ ช้างตอนนั้นก็พยายามไปนอนแล้วทะเลาะกันเนี่ยตอนนี้เขาไปนอนตามเมืองทมหรือเปล่าทำให้เราเนี่ย คึกคักเว้ยเพราะว่าอะไร <laughs> ตัวเองประกาศ รับจ้างขับรถรับจ้างมาหลายวันแล้วนะไม่มีใครเลยนะก็คงจะมี FC เรานี่แหละอีกหน่อยเนาะเราต้องใจเย็นๆคุณก็บอกว่ามึงนี่เลวแล้วแหละนี่ทำคำอย่างนี้นี่ ไม่ควรพูดที่จริงแล้วนี่ความจริงแล้วเนี่ย เราโอเคไหมเดี๋ยวนี้สังคมเราก็เหมือนกัน ชอบมีหน้ามีตามีนั่นมีนี่ใช่ไหมไปแสดงโอ้โหจิตสาธารณะเนไปด่าคนนั้นทีไปทำอย่างนั้นอย่างนี้ทีเห็นไหม มนุษย์เรามัน เลวอย่างนี้ <laughs> ผมบอกเลยนะผมไม่เคยชอบนะไอ้ดาวดังทั้งหลายเนี่ยไปว่าคนนั้นทีว่าคนนี้ทีโดยเฉพาะผู้หญิงคนหนึ่งที่สวยๆนะ ไปเจาะคนนั้นทีนั่นนี่ทีนะสุดท้ายเป็นไงข้างหลัง มันเหมือนกับอะไรเหมือนกับสีกากอบกับแข็งเลยนะเห็นไหมเราเห็นดีดีเราไหว้เรากราบข้างหลังมันเป็นยังไงนี่ก็เหมือนกัน คนเนี่ยถ้าเราคิดดีๆนะ ถ้าอาจารย์อะไรนะ ที่เป็นอัยการนะท่านพูดนี่ ผมยังพอให้น้ำหนักได้นะเพราะอะไร เขาอยู่กับวงการมานาน การพูดกฎหมายนี่ ถ้าไม่ตั้งใจจะให้ผิดมันไม่ผิดหรอก คือคำที่ไม่น่าพูดก็ไม่พูด แต่คนที่ไม่ได้เกี่ยวกับกฎหมายเลย ไม่ได้เกี่ยวกับกระบวนการเลยขึ้นศาลก็ไม่อย่างมากก็ได้ไปเป็นคนนั่งชม กับเป็นอะไร เป็นพยาน มันจะเก่งกว่าคนที่ดำเนินการทางกฎหมายอยู่ทุกวี่ทุกวันเลย มันก็ไม่น่าจะใช่ ทีนี้เราพูดค้างไปเรื่อยก็คือความดี คำว่าดีนี่ ถ้ามัน มีความคิดผมนะ ถ้าเรา เอาเปรียบเขา เราพูดเลยว่าเราไม่โอเค คนอื่นไม่รู้แต่เรารู้ เราไม่โอเคแล้วนะเนี่ยประเด็นแรกเลยที่ผม ยังไงล่ะถือไว้กับตัวเองนะ มีครั้งหนึ่งนี่เล่าให้ฟังนิดหนึ่งตัวนี้ ครั้งหนึ่งสมัยก่อนที่นู่นเลยนะที่ ซื้อเขาเรียกว่าของป่านี่ก็คือพวกมันสำปะหลังพวกปอ ให้ได้ใบประกาศจากคนอื่นหรอกมันรู้จักเรานี่แหละ แต่ว่าถ้าได้ใบประกาศถ้ามันเป็นไปตามนั้นมันก็ดีใช่ไหม แต่ถ้าไม่เป็นตามนั้นแต่เราได้ใบประกาศมา นี่คือเขาหลงผิดกับเราแล้วนะอันแรกนะอันที่สองคือเราไม่ใช่คนดีหรอกแต่เราพูดเสียให้ตัวเองเหมือนคนดีนี่แหละสไตล์นี้แหละ สไตล์ไปเหยียบย่ำคนอื่นนี่แหละ ตำรวจทำถูกแล้วอย่างนี้เนี่ยเห็นไหม หลายอันผมบอกเลยบางอันนี่เรามอง ในทีวีในอะไรเนี่ย ผมยังไม่ดูข่าวบางคนนะที่บอกว่าโอ้ยเป็นตัวอย่างเป็น น้ำดีเป็นนั่นเป็นนี่นี่ผมไม่ดูเลยเพราะรู้อยู่แล้ว <laughs> มันไม่ใช่น้ำดี ก็มีนะจะไปพูดถึงก็ฟ้องตายหาเลยนะ เดี๋ยวสวัสดีเพื่อนนิดหน่อย ตามเงินทมกันเนี่ยว่าจะไปอยู่นะคุณหมากม่วงว่าจะไปนะว่าจะทำวิธีการ ไปลุยเขมรแล้วเพราะว่าไปดูป้าใหม่เอามาให้ดูอีกมันยิ่งเป็นไปไม่ได้ค่ะ ดูแต่น้องของน้องใหม่นะช่วงนี้เนี่ยเพราะว่าอะไรเขาไปสรรหามาการที่จะ ดูว่าคนนี้พูดอะไรอะไรเนี่ยผมก็เลยดูจากตัวนี้มันสรุปมาให้นะก็เลยดูจากตัวนี้วันนี้ก็ไปดูไอ้หน้าแหลมพูดถึงพี่สาวไม่ได้เรื่องได้ราวหรือพูดเรื่องอะไรแล้วประเด็นสำคัญคือเดี๋ยวนี้พูดเรื่องว่าใครรับโทรศัพท์อะไรเนี่ยทำไมผมไม่ดูไม่ฟัง มันไม่ได้อยู่ในศาลแล้วครับตอนนี้ศาลเขาลุยกันเฉพาะเรื่องที่นายอาจพูดเนี่ยผมจะกำลังจะพูดให้ฟัง นะได้บอกว่าทนายนี่สู้ผิด ไอ้นี่นะจะอธิบายถ้าช่องผมมันกระจอกแล้วตอนนี้มันไม่ฟังผมหรอก ผมพูดให้ฟังให้พวกเราฟังนะการที่ทนายสู้ในศาลเนี่ย เขาไม่ได้ซื้อหวยนะครับเขาไม่ทำเหมือนซื้อหวยนะตอนนี้ซื้อ19ไม่ใช่อย่างนี้นะครับ เขาทำเหมือนทั้งหมดคือข้อต่อสู้อ่ะ เรื่องอะไรเนี่ยที่เขาวิจารณ์ในนั้นก็บอกว่า แทนที่จะสู้เรื่องเส้นผม3 เส้นดันไปสู้เรื่องเด็กขึ้นเขาเองได้ เรื่องเด็กเดินตามหมานั่นนี่ ถ้าพูดให้คนอื่นฟังเขาก็เฮใช่ไหมโอ้โหเก่งมากเลยเนี่ยเป็น สุดยอดนักกฎหมายเลย <laughs> สอบนิติศาสตร์ยังไม่ได้นะ <laughs> สุดยอดในกฎหมาย ความจริงการสู้คดีในศาลชั้นต้นเขาพูดทุกเรื่อง ถ้าเราติดตามเนี่ยเห็นผมไป ตอนไหนผมก็ไปถามน้องเขาว่าตัวนี้ได้สอบถามไหมตอนนี้ใครขึ้นนะประมาณนี้ตัวนี้ขึ้น ได้สอบถามปิดไว้ไหมกรณีน้องเขาบอกว่าไปหาจนเหนื่อยกลับมา 9:01 น.ได้ถามไหมได้ถามเขาก็ว่าวันนั้นนี่ แอดหนิงเผาผมครั้งหนึ่งใช่ไหมผมบอกว่ารู้เรื่องแล้วกลับเห็นไหมก็เราถามเขาแล้วว่าได้ถามไหมเราไม่ได้บอกอย่างอื่น นักกฎหมายเขารู้กันดีว่าอะไรมันน่าจะโอเคทำให้ทนายโชค <laughs> แตกเลยดีใจหนัก ว่าหลุดแน่อะไรนี่เห็นไหมพอเราไปถามแล้วว่าตัวนี้สำคัญ ในประเด็นที่เดินตามหมาหรือไม่เดินตามหมามันเป็นเรื่องที่พูดให้ศาลฟังว่าเป็นอย่างนี้ก็อาจเป็นได้ไม่ใช่ไปบอกศาลเชื่อว่านี่เดินตามหมา นักกฎหมายเขาเป็นอย่างนั้นบางทีเนี่ยมันมีถนนนะแต่ถ้าเราไม่ชี้ถนนนี่เขาอาจจะไม่เห็นก็ได้นี่เป็นวิธีการนักกฎหมายอยู่แล้วโดยเฉพาะคดีอาญา 4-5 ประเด็น เหมือนเราแพ้มาเลย4ประเด็นเราชนะแค่ประเด็นเดียวเราก็หลุดครับคดีอาญาเพราะอะไร แค่บอกว่าตัวนี้เป็นไปไม่ได้แค่นั้นก็โอเคแล้วครับ จะไปทุ่มใส่แต่เส้นผมเส้นผมโอ้ยมันนานเกินไปเก็บแล้วมาเก็บนี่เขาก็พูดไม่ใช่ไม่พูดแต่จะไม่พูดเรื่องอื่นเลยเหรอเรื่องเวลายิ่งสำคัญถ้าจำเลยไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุมันก็ไม่เกิดมันก็ไม่ได้อยู่แล้วนี่เป็นข้อต่อสู้หลักอยู่แล้ว เนี่ยเขาพูดโอ้โหดูดีเป็นพระเอกเลยนะ <laughs> ออกสื่อ ทนายเหมือนกับบอกพูดเหมือนกับทนายโง่ทนายขาดประสบการณ์ทนายไม่เก่งเนี่ยโอ้โหดูเทียบตัวเองใส่เขาหน่อย เขาระดับไหน ผมก็งงนะคนนี้ไม่รู้ตัวเองนะ คิดว่าตัวเองดังในทีวีแล้วจะมันจะโอเคทุกอย่างมันไม่ใช่นะผมว่านะ เห็นทะเลาะกับอาจารย์อะไรนะไอ้ ท่านอะไร ท่านอาจารย์ผมนี่แหละนะท่านเป็นท่านไอเป็นอัยการนะ